คำว่ารับรองหรือว่ายอมรับนะครับในภาษาเขมรพูดว่าอย่างไรบ้างครับอันนี้เรามา ลองดูกันนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ภาษาไทยนี่ฮะรับรองหรือว่ายอมรับนะครับรับรองหรือว่ายอมรับภาษาเขมรนี้พูดว่า ទទួលស្គាល់ បាទ ទទួលស្គាល់ ออกเสียงว่า ទទួលស្គាល់ ទទួលស្គាល់ นี่มีสองคำฮะ ទទួលหนึ่งคำกับ ស្គាល់ หนึ่งคำเอามารวมกันเป็น ទទួលស្គាល់ แปลว่ารับรองหรือว่ายอมรับ ទទួល แปลว่ารับเฉยๆฮะ ទទួល ស្គាល់ แปลว่ารู้จักอะไรอย่างเนี้ยครับพอร่วมกันก็แปลว่า รับรองหรือยอมรับนะครับ อีกคำหนึ่งนะครับประสิทธิภาพ ภาษาไทยก็ประสิทธิภาพฮะประสิทธิภาพโอเคออกเสียงว่าประสิทธิภาพประสิทธิภาพ โอเคเรามาดูว่าสองคำนี้ฮะเอาไปใช้ ในข่าวนี้เขาเขียนว่าอย่างไรบ้างครับลองมาดูกันเลยนะครับ อันนี้เอามาจากหนังสือพิมพ์นี้นะครับทำไมพาดหัวข่าวว่า อ่านอันนี้ฮะ WHO ទទួលស្គាល់ បាទប្រសិទ្ធភាពវ៉ាក់សាំង Pfizer ហើយ WHO ទទួលស្គាល់ប្រសិទ្ធភាពវ៉ាក់សាំង Pfizer ហើយ ครับนี่เมื่อกี้ฮะទទួលស្គាល់แปลว่ารับรองนะครับ WHO นี่ก็องค์การอนามัยโลกครับรับรองประสิทธิภาพประสิทธิภาพนะฮะ รับรองประสิทธิภาพวัคซีนของ Pfizer ฮะของบริษัท Pfizer ហើយนี่แล้ว แปลว่าได้รับรองนะฮะได้รับรอง ประสิทธิภาพวัคซีน Pfizer โอเค มาดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะฮะ นี่ก็องค์การสุขภาพพิภพโลกก็ WHO ฮะองค์การอนามัยโลกសម្រេចបញ្ចូលវ៉ាក់សាំងរបស់ក្រុមហ៊ុន Pfizer ฮะ ក្នុងបញ្ជីប្រើប្រាស់បន្ទាន់នៅថ្ងៃទី31ធ្នូឆ្នាំ2020 องค์การอนามัยโลกนะครับសម្រេចนี้ก็ เห็นชอบนะฮะทีนี้เราแปลว่าเห็นชอบសម្រេចបញ្ចូល เห็นชอบนำวัคซีนนะฮะ วัคซีนของบริษัทไฟเซอร์เข้าในบัญชีฮะ เห็นชอบเอาวัคซีนนี้เข้าในบัญชี การใช้ฮะการใช้กรณีเร่งด่วนฮะในกรณีเร่งด่วนបន្ទាន់นี้ในกรณีเร่งด่วนนะครับหรือก็ใช้อยู่ในบัญชีการใช้เร่งด่วนก็ได้นะครับ ในថ្ងៃเมื่อวันที่31เดือนธันวาคมปี2020นี้นะครับนี่ก็การใช้เร่งด่วนนะครับក្នុងបញ្ជីในบัญชีการใช้เร่งด่วนโอเคក្នុងបញ្ជីប្រើប្រាស់បន្ទាន់ อันนี้ก็อีกความหมายหนึ่งฮะที่ความหมายคำว่าទទួលស្គាល់เราแปลว่ายอมรับការពិត6យ៉ាងដែលអ្នកត្រូវតែទទួលស្គាល់ក្នុងជីវិតโอเคนี่นะครับ เอามาจากหนังสือพิมพ์นี้นะครับ พาดหัวข่าวว่าការពិត6យ៉ាងដែលអ្នកត្រូវតែទទួលស្គាល់ក្នុងជីវិត โอเคការពិតนี่แปลว่าความจริงนะครับความจริง6ประการหรือก็ความจริง6อย่าง ដែលអ្នកត្រូវតែที่คุณต้องត្រូវតែนี่ต้อง ដែលអ្នកត្រូវតែที่คุณต้องยอมรับในชีวิตนะความจริง6อย่าง ที่คุณต้องยอมรับในชีวิตนะนี่ទទួលស្គាល់นี่แปลว่ายอมรับฮะแปลว่ายอมรับนี้ก็ไปอ่านต่อได้ฮะ ការពិត6យ៉ាងដែលអ្នកត្រូវទទួលស្គាល់ฮะความจริง6อย่างที่เราหรือที่คุณต้องยอมรับ โอเค ต้องยอมรับในชีวิตนะครับ แค่วันนี้มีคำว่าទទួលស្គាល់ฮะสรุปទទួលស្គាល់แปลได้สองความหมายฮะแปลว่ารับรองก็ได้แปลว่ายอมรับก็ได้นะครับ โอเคแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ